เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำรวยทำอะไรถึงจะไปได้สวยวิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
สนับสนุนโดย Samsung Smart Signage ที วี ให้ทีวีช่วยส่งเสริมการขายให้ทุกธุรกิจ
นวลนางน้องกันจองที่นี่แอบมองนานสองนาน สวดทรงและเอวสั้นยืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าทีพูดจาอ่อนหูดูดีดี จะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ
อ๋อ
จะบิดอะไรอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไอ้ ไอ้มาห้องเพลงจีบอีน้องอีน้องก็เขินนะกะเจ้า
โอ้โหเขินเขินหน้าดำเลยนะเจ้าเอ้ย
แต่ หน้าแดงเจ้า
หน้าแดงเจ้าอ๋อนี่นี่เป็นคนที่ไหนไอ้เจ้าอีน้องเป็นคนที่ไหนเจ้า
อ่า เจียงใหม่เจ้า
อ๋อเจ้านี่คือมันเสมอกันเหรอเจ้า
อืม ใช่ค่ะโอ้ยไม่ใช่เจ้าเจ้านี่เป็นคำสร้อยของคนทางเหนือกะเจ้า
เออ แล้วมีคำแหวนไหมเจ้า
ไม่ใช่ <laughs> เอาเอาจะอี้จะอี้จะอี้
มีคำสร้อยแล้วมีคำแหวนมีคำกำไลไหมเจ้า จะอีอีกแล้วเหรอเจ้า
อ่ะอ่ะ
เออ
ไอ้จะกินจะกินไอ้หยังกะเจ้ามื้อนี้
ไอ้ก็อยากกินหมดเลยไอ้น้องมีไอ้อย่างให้อาปี้กินบ้างอะเจ้า
<laughs> โอ้ยลำบากนักก็พูดภาษาปกติ
มัน ปวดลิ้นเหลือเกิน
วันนี้น้องมีแกงเหาะแกง แหงเล็กแกง
แกงเหาะอะเจ้าแหะเหาะไปไหนอะเจ้าเหาะเหาะขึ้นเออป้องป้องป้องขึ้นข้างบนแล้วเจ้า
<laughs> มีหลายแกง มีหลายแกงจะกินไอ้หยังได้หมดเลยเจ้า
อ่า อ๋อหลายแกงอะเจ้าอุ้ยเอามาเป็นล้านเลยนะเจ้าอีน้องมากับใครอะเจ้า
อืม นี่ไอ้แม่ ไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้แม่และปี้
อ๋อคุณแม่คุณแม่
เจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เจ้า
คุณแม่
คุณแม่อัมพรเจ้า
แม่อำพรเจ้า
คุณแม่อัมพรนะเจ้า
แล้วก็คุณพี่บีอัมพิกา
เจ้า สวัสดีค่ะ
เอ่อพี่บีอะเจ้าโอ้มานำกันเลยนะเจ้าอันนี้มาจากไหนอะ
สวัสดีเจ้า อืม
มาจากเชียงใหม่เจ้า
โอ้มาจากเจียงใหม่อะเจ้า
อ่า มานี่
เจ้า
เออ
นะเจ้าอีปี้อยากกินแกงไอ้อย่างดูเอาเองนะเจ้า
นี่
กินได้หมดเลย
เจ้า
อ่าคุณแม่ขายอะไรครับขาย
ไข่
ขาย
ขายถุงแกงหรือว่าขายแกงฮะ
แกง
ทั้งไอ้ถ้าเรามาในงานเมืองทองเขาก็เอามาขายแกง
อันนี้เป็น
เอาน้ำพริก
เขา
อ๋อ
ตัว
เรียกเครื่องแกง
เจ้า น้ำพริก
เครื่อง
อืม
แกงเจ้า
แกงก็คือพริกแกง
เจ้า
ใช่
ภาษาไทยคือพริกแกงนะฮะ
ค่ะเจ้า
ภาษาเหนือเรียกว่า
น้ำพริกแกง
น้ำ
น้ำพริก
เจ้า
พริกแกงเจ้าอันนี้เป็นเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ
แกง
เจ้า
มีทั้งหมดกี่เมนูกี่ชนิดครับคุณแม่ครับ
มีสิบเก้าอย่างเจ้า
สิบเก้าอย่าง
โอ้ เช่นเช่น
เช่นนั้นพริกแกงอ่อมเจ้า
อันนี้อะไร
แกงอ่อม
พริกแกงอ่อมเมืองเจ้า
แกงอ่อมเมือง
ออมเมือง
เจ้า
อ่ะอันนี้ล่ะฮะ
นี่แกงโฮเจ้า
อ่า แกงโฮะ
เจ้า
อันนี้แกงโฮะแกงโฮะแกงโฮะนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้แกงโฮะ
อันนี้
แกงโฮะ
นี่แกงเมืองจะแกง
เออ
แกงแค
แคเจ้า
แกงแค
แกงแค
เจ้า
อ่า
นี่น้ำพริกอ่องเจ้า
เจ้านี่น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกน้ำพริกอ่องก็
ออง
เจ้า
คือแกะใส่ถ้วยแล้วทานได้เลยใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะ
บะใจเจ้า
อ่า
เป็นพริกแกงเหมือนกันเจ้า
ฮะ
พริกแกง
อ๋อเป็นพริก
เป็นพริก
เหมือนกัน
แกง
แกง
เจ้า
อ๋อ
อันนี้พริกแกงอันนี้ก็พริกแกงทั้งหมดใช่ไหม
เจ้าอันนี้พริก
เจ้าอันนี้
อันนี้อะไรฮะ
ลาบเจ้า
พริกลาบเจ้าลาบทางเหนือ
อันนี้พริกลาบ
พริกเอาไปใส่ลาบ
เจ้า
จังซี
เจ้า
เจ้า
ล่ะเจ้า
ที่เขาเรียกว่าว่าลู่ใช่ไหมเจ้า
เนี่ย
เจ้า
อ๋อคนละอย่างกันเจ้าถ้าลูกจะเป็นเลือดเจ้า
อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันเจ้า
ลู่นี่คือสดสด
อ๋อแต่นี่คือทำ
เจ้า
อ่าอันนี้ลาบทำสุก
ทำสุก
เจ้า
เจ้า
ก็คือเป็นพริกป่นนั่นแหละ
เจ้า
เจ้า
แต่ว่าสำหรับใส่ลาบนะฮะ
เจ้า
มันมีเครื่องเทศตัวนะเจ้า
อืม
มีเครื่องเทศด้วย
มีเครื่องเทศยี่สิบเอ็ดชนิดเลยค่ะ
ยี่อยู่ในเนี้ยเหรอ
เจ้ามา
เจ้า
เครื่องเทศยี่สิบเอ็ดชนิด
แล้วเจ้า เจ้า
โอ้
อืม
มันไม่ใช่พริกธรรมดาเนาะ
เจ้า
โอ้
เจ้า
อาหารเหนือเวลาเราไปกินลาบเหนือเห็นไหม
นี่ อ่ะฮะ
มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศแบบครบครันเข้ามาแบบเยอะมาก
เจ้า
เจ้า
มากกว่าลาบแถวภาคอีสาน
มาแล้วเจ้า
เจ้า
เพราะว่ามันมีเครื่องเทศ
กลิ่นเครื่องเทศเยอะ
เจ้า
อ่า
เออ
เจ้า
นี่แหละฮะ
อันนี้ข้าวซอยเจ้า
อันนี้พริกใส่ข้าวซอย
อันนี้เป็นพริกข้าวซอย
เจ้า
อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับพริกข้าวซอยอุ้ยเข้าใจทำเนาะ
อันนี้ก็พริกแกงฮังเลเจ้า
ค่ะ
อันนี้แกงฮังเลผมชอบมากเลยไปภาคเหนือทีไรถ้าไม่ได้กินฮังเลเหมือนไม่ได้ไป
อ่า
เจ้า
อ่า
เหรอ
ฮังเลที่แบบหวานๆหน่อยอ่ะมีรสหวานหน่อยใช่ไหม
เจ้า
เจ้า
อันนี้ไปจริงนะเนี่ย
อ่าจริงๆชอบ
อันนี้น้ำเงี้ยวเจ้า
น้ำเงี้ยว
เจ้า
เออขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะเจ้า
โอ้ยอีน้อง อีน้องมักหลาย
เจ้า
เจ้า
นะ
อ่าแล้วนี่คุณแม่ก็ลองทำให้ดูนะฮะแ
อืม
เจ้า
ต่ละอย่างครับเห็นไหมอันนี้น้ำเงี้ยวครับอันนี้ฮังเลนี่นี่นี่ฮังเลฮังเลเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะฮังเลอันนี้นะครับนี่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 
อืม
นะฮะปึ๊บอุ้ยน่ากินจังเลยแล้วอันนี้อันนี้ก็คือ
นี่
ข้าว
ข้าวซอย
ข้าวซอยเจ้า
ซอย
ข้าวซอย
จะเลือกเอาเจ้าจะซอยจะซอย
นี่ไงลาบอันนี้ทานได้เลยฮะ
นี่
เจ้าทำได้เลยเจ้า
ฝั่งก้อนเจ้า
อ่า
จะเลือกว่าจะเข้าซอยไหนเจ้า
ฮะ
จะเข้าซอยไหนก็ได้นะเจ้า
ซอย
ซอยสิบซอยสิบเอ็ดซอยสิบสอง
เหรอ โอ้มันมีซอยถี่หรือซอยห่าง
<laughs> อีปี้อย่าเมาจังสั้นอย่าอู้จังสั้นนะเจ้า
อ่าอันนี้น้ำพริก
น้ำพริกอ่องเจ้า
เอ่อทำได้หมดเลยนะฮะ
อืมหมายหมายความว่ายังไงคุณแม่คืออ่าสำเร็จรูปเลยคือเทใส่หม้อใส่
เออ
เอ
น้ำใส่เครื่องทานได้เลย
ค่ะอันนี้
ใช่แล้ว
เหรอคะ
เอา
ค่ะ
อันนี้ไอ้ซองนี่นะ มันจะได้หมูกิโลหนึ่งเจ้า
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนี้ง่ายขนาดนี้เลยนะคะ
เจ้า เจ้าง่ายเจ้าเจ้า
ครับ
เพราะบางคนไปตำก็ไม่ไหว
ก็คือสม สมัยก่อนเนี่ยต้อง
เจ้า
อืม
เวลาเราจะทำกับข้าวเราต้องมีตำพริกแกงใช่ไหมโขกเองนั่งโขกป๊อก
เจ้า
ใช
ป๊อกป๊อกป๊อก่แต่ทุกวันนี้แกะอย่างนี้ปุ๊บใส่ได้เลย
ใช่ค่ะ
เจ้า
เป็นแกงเหนือเพราะฉะนั้นใครที่จะทำแกงเหนือแล้วคิดว่าตัวเองทำกลัวไม่อร่อย
อืม ค่ะ
ไม่ถนัด
ค่ะ
คือเวลาทำแกงอะไรเนี่ยมันความสำคัญมันอยู่ที่พริกแกงถูกไหมคุณแม่
เจ้า ถูกเจ้า
อ่าถ้าพริกแกงอร่อยมันก็จะอร่อยพริกแกงไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยเอาจริงๆ
อืม
เจ้า
นะพริกแกงนี่สำคัญกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเวลาทำแกงพริกแกงนี่กี่เปอร์เซ็นต์คุณแม่
จริงเหรอ ถามยากอะเจ้า
อย่างอื่นก็ใส่ตามธรรมดา
ทำทำเป็นเปอร์เซ็นต์เอา
ให้ให้ความสำคัญไง
เอาอย่างนี้มันมันเข้าข้อกฎหมายมาตราไหนอะแม่เจ้า
อ่า โอ้ยมันยุ่งยากเหลือเกิน
ถามยากอะเจ้า
ไม่ผมจากประสบการณ์ทำอาหารนะผมว่าพริกแกงเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วที่เหลือก็เป็นผงชูรสนะคะถ้า
ไม่ใช่
ฮะ
ที่เหลือก็เป็นความนุ่มของเครื่อง
อ๋อ
อื
หอมต่างๆความสะอาด
ม
ค่ะ
แล้วก็เสน่ห์ไปจวักของแม่แม่แม่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครัว
คุณ
อ่า
คุณแม่อมพรเนี่ยมาจากเชียงใหม่ก็จริงแต่ว่าสินค้าพวกนี้มีขายทั่วประเทศไหมคะ
มัน
เอ่อตอนนี้เรามีวางจำหน่ายเอ่อศูนย์กระจายสินค้าที่ตลาดไทยค่ะ
ที่ตลาดไทย
อืม
ใช่ค่ะ
เออคือใครจะรับไปขายก็ไปรับได้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะที่ตลาดไทยเลย
อืม
ร้านไหนอ่ะ
เอ่อเป็นศูนย์ใหญ่เลยอะค่ะคือ
ของเราเอง
ศูนย์ของแม่อำพรเนี่ยเหรอ
ศูนย์ใช่ค่ะคือตลาดไทยเขาจัดศูนย์ให้ของเรา
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
โอ
นี่ไม่ใช่
้
รายเล็กๆนะคะ
ครับโอ
น่ามีโรงงาน้ผลิตที่เชียงใหม่นะเจ้า
เจ้า
ค่ะ
เออไม่ธรรมดาเลยเป็นโรงงานใหญ่เลยใช่ไหมคุณแม่ทำ
เออ
เจ้า
มากี่ปีแล้วครับ
ทำมาเมื่อปีสี่ห้าแล้วเจ้า
ตั้งแต่ปีสี่ห้า
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่า
เจ้า
เจ้า
ปีแล้วพริกแกงแม่อำพรนะฮะ
ขายดีไหมคะคุณแม่คะ
ก็ขายดีอยู่เจ้า
นี่ขายดีไม่ดีนะคะมีรูปคุณแม่ติดอยู่ซองไหนคะ
อืม
ทุก
มีทุก
ที่มี
ซองเลย
มี
ทุก
เจ้า
ทุกซองค่ะ
ซอง
ไหนติดไว้ตรงไหนคุณแม่
รูปรูป
อ๋อที่มีกากบาทพิษเนี่ยเหรอ
นี่
<laughs> กาแลเจ้า
อ๋อนี่กาแล
กะแล
เขาเรียกกาแล
เจ้า
อ๋
ซื้อถึง
นี่
อ
อ่า
ซื้อถึงตังเมืองเหนือ
ผมก็นึกว่ากากบาทพิษ
ตอนนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่คุณแม่รูปในซองนี่
กะแล เดี๋ยวนี้หกสิบแล้วนี่
แล้วแล้วตอนในรูปล่ะคะ
ตอน
ตอนรูปเท่าไหร่
ตอนรูปนั้น
จำไม่ได้แล้วแม่ไม่
สี่ จำ
แม่
ต้องจำมันเนาะ
มาได้แล้วเจ้า
จำไม่ได้
ประมาณห้า
เออ
ครับ
ห้าสิบอะค่ะ
ห้าสิบนะคะ
อ้าวตอนนี้จะมาโชว์คุณแม่จะทำเมนูอะไรให้ให้ดูฮะ
เจ้า
ก็จะแกง
ว่าการทำแกงภาคเหนือมันไม่ได้ทำยากแล้วเนื่องจากว่าพริกแกงสำเร็จรูปมาแล้วคุณแม่จะทำอะไรครับวันนี้มามา
วันนี้จะแกงไอ้ผักเซงดาเจ้า
ผัก
ฮะ
ผักเจียงดาป่าแห้ง
แกงผักเซงดาเจ้า
อะไรนะ
เจ้าผักเจียงดาป่าแห้ง
ผักเชียงดา
ค่ะนี่คือผักเชียงดา
เจ้า
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อ่ะ
ผักเชียงดาเป็นผักแถวภาคเหนือ
ใช่ค่ะ
เจ้า
ใส่ปลาแห้งคล้ายๆต้มโคล้งเลยเนาะ
เจ้า เจ้า
ประมาณนั้นค่ะ
เออประมาณนั้นนะฮะ
หยิบหยิบเครื่องแกงมาหน่อยค่ะถุงไหนคะ
ครับ เดี๋ยวนะฮะในหม้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาต
อ่า
ยกหม้อออกมาจากเตาแล้วก็ตะแคงหม้อนะครับ
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก้นหม้อ
จะเห็นปลาแห้งนะเจ้า
นะฮะ นี่ครับมีปลาแห้งปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำอันนี้เครื่องแกงยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ ยังเลยค่ะ
ค่ะ
ครับเราก็ประคองหม้อมาวางไว้วางไว้ที่
พี่กัมพูอย่าไปยืน
เตา
ใกล้
ผมยืนหลังหม้อยืนหลังหม้อ
อ่าค่ะ
ปั๊บคุณแม่ก็ใช้กรรไกรตัดใช้อย่างอื่นตัดได้ไหมคุณแม่พวกคัตเตอร์พวกอะไร
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกต้องเลียนแบบให้มันละเอียดยิบ
ค่ะ อันนี้หนึ่งหม้อพอดี
อันนี้มันเยอะไปค่ะ
ใช้ใช้พริกใช้พริก
เออเยอะไป
ครึ่งไป
ใช้พริกแกงอะไร
พริกแกงพื้นเมืองค่ะ
พริกแกงพื้นเมืองค่ะ
แกงพื้นเมือง
ค่ะ
คำว่าพื้นเมืองใช้ได้ทั้งหมดกี่ชนิดกี่แกง
ก็เกือบเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
ก็เกือบทุกอย่างค่ะแกงขนุน
อ๋อคือครอบจักรวาลเลย
ใช
ค่ะ
แกงข่นุนแกงอะไร
อืม
แกงอะไรก็ได้
ก็ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะใส่เลยค่ะคุณแม่
อ่าใส่เลยฮะคุณแม่
ใส่ครึ่งเดียวพอ
ค่ะ
ครึ่งเถียครึ่งถุงใช่ไหม
ครึ่งถุงใส่น้อยเดียว
มันมันจะเผ็ดไหมคุณแม่
ไม่ไม่เผ็ดมั้งทางเหนือเขากินไม่เผ็ดน่ะเนาะ
ไม่เผ็ดค่ะ
อ๋อไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
แต่ถ้าถ้าอยากได้เผ็ดตำพริกลงไปได้
โอเค
นี่นะฮะ
อีกนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่าพอใส่พริกแกงแล้วทำยังไงต่อครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงค่ะ
เราเดือดก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ
อ่าสมมติว่าเดือดแล้วคุณแม่ใส่เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ให้มันไปเดือดกันในหม้อ
เอ่ออุ้ยหอมกลิ่นหอมออกมาแล้วอ่ะอุ้ยมะเขือเทศลูกเต่งๆสวยๆนะฮะ
เออ ค่ะ
นี่ครับตักใส่เอ่อใส่มะเขือเทศราชินีด้วยใช่ไหม
เออเป็นมะเขือเทศทางเหนือค่ะ
มันมะเขือเทศ ทางเหนือค่ะ
อ๋อมะเขือเทศทางเหนือนะฮะ
ค่ะ
เอามะเขือเทศใส่เข้าไป
ปึ๊บอ่าแล้วใส่อะไรอีกคะคุณแม่
ปึ๊บ นี่ครับ แล้วมีอะไรอีกฮะแม่
เดี๋ยวเรา มันนี่ไม่ใช่ค่ะนี่ทำ
แค่นี้ค่ะ
อันนี้บ่ใช่เหรอเจ้า
อันนี้คนละอย่างแล้วนี่คุณเคย
ค่ะน้ำพริกอ่อง
คนละเมนูค่ะ
ตำถั่วไหมเนี่ย
งงมากอะเจ้ากินเป็นอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็ใส่ผักเชียงดา
เดี๋ยวรอมันเดือดก็ใส่ผักเชียง
สมมุติว่า
อ่า
ดาค่ะ
เดือดแล้วคุณแม่
สมมุติเนาะ
ครับ
อ่าสมมุติ
คุณแม่บอกสมมุติหมดเลยแล้วจะอร่อยไหมเนี่ย ความจริงมันต้องเป็นไปตาม
<laughs>
step นะทำอาหารนะ
อ่า เวลามันน้อย
อ่าอันนี้อันนี้ใบอะไรนะผมจำ
โอเค
เชียง
ไม่ได้
ผักเชียงดา
ผักเชียงดา
ดาว
ค่ะ
ค่ะ
ผักเชียงดา
ใบเชียงดา
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีปลูกเยอะไหมแถวภาคเหนือคุณแม่
มีเยอะค่ะ
มันเกิดเองตามธรรมชาติหรือว่าเราปลูก
เราปลูกก็ ออกเอง
ออกเองก็มีปลูกก็มีรสชาติของผักนี่มันเป็นยังไงคุณแม่
ก็มีค่ะค่ะ ค่ะ มันจะขมขมขมนิดๆหวานหน่อยๆ
เอามีขมเหรอ
อ
ค่ะ
เหรอ
ื
ค่ะ
ม
ปกติเขานิยมกินสดไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กินสดเหรอ
ทำแห้งทำ
ต้องเอามาแกงเอามาผัด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยหอม
โอ้ขออนุญาตวางร่มนะคะจะ
โอเค
เออ
ชิมค่ะ
หอมจังเลยท่านผู้ชม
ตักเลยค่ะคุณแม่สลดแล้วอืม
อือหือ
ปิดเลย
เออ
โอ้โห
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
มาดูดูถือให้ดูถือให้จะได้ให้คุณผู้ชมเห็นด้วย
เออเออจะเห็นว่าการทำแกงสมัยนี้มันง่ายเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีพริกแกงเรียบร้อยแล้วมันง่ายอย่างนี้นี่เอง ถ้าเราไปนั่งตำเองเนี่ยพริกแกงนี่กว่าจะได้เนี่ยต้องใช้
โอ้โห
วัตถุดิบกี่ชนิด พี่บี
สิบไหมขึ้นไหม
เออใช่ค่ะ ก็เอ่อแต่ว่าไอ้น้ำพริกแกงทางภาคเหนือนี้มีอยู่ประมาณหกชนิดค่ะ
เนี่ย หกชนิดที่ต้องผสมไปเป็นหลักๆมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มีพริก
มีพริก
พริกพริกต้องเป็นพริกสองอย่างนะคะ
อ่าพริกแบบนี้ป่ะ
พริก พริกพริกพริกตัวโตกับพริกตัวเล็กค่ะ
อ่าพริกตัวโตกับพริกตัวเล็ก
ค่ะ แล้วก็กระเทียม
กระเทียม
หอมแดง
หอมแดง
ตะไคร้แล้วก็กะปิค่ะ
ตะไคร้ กะปิ
ค่ะแค่
ใบมะกรูดใช้ไหม
ไม่ใช้ค่ะ
ข่าใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ค่ะสำหรับแกงพื้นเมืองนะคะไม่ได้ใช้
อ๋อถ้าแกงพื้นเมืองไม่ใช้
ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมครับก็ลองเอาไปทำดูนะผสมมากน้อยขนาดไหน
ก็แต่ละอย่างก็พริกจะหนักมากหน่อย
แต่ละอย่าง อ๋อหนักพริกมากนิดนึง
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะอย่างอื่นก็เท่าๆกัน
ค่ะ
แล้วก็โขลกให้ละเอียดในครก
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนทำเองนะฮะคนขยันถ้าไม่ขยันก็นี่เลยบอกแม่อำพรใช่ไหม
ซองละกี่บาทคะคุณแม่
ยี่สิบบาทค่ะ
ซองละยี่สิบบาทค่ะ
เท่ากันหมดทุกชนิด
อย่างเงี้ยนะซองละ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมดูอยู่แล้วเอ๊ะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายค้าปลีกนะฮะอยากได้ราคาส่งจากคุณแม่อำพรบ้างมีขายส่งไหม
ทำ
ถ้ากรุงเทพก็ตลาดไทยค่ะ
ตลาดไทยไปรับได้เลย
ตกซองเท่าไหร่คุณแม่
ค่ะ
มีราคาส่งให้
มีราคาส่งให้ค่ะ
ส่งเท่าไหร่คุณแม่บอกได้ไหม
ส่งที่สิบสองบาทค่ะ
สิบสองบาทขายราคาปลีกเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบอุ้ยได้
โอ
ยี่สิบค่ะ
ตั้งแปดบาทแน่ไม่ได้ทำอะไรเลย
้
ค่ะ
เออ
ใส่ซองก็ไม่ได้ใส่แค่
ใช่ ค่ะ
เอ
ไปขาย
แล้วเก็บได้นานไหมคุณแม่
เก็บเป็นปีอะค่ะ
เก็บได้เป็นปีเลย
ค่ะใส่
โอ้โห
นะฮะ
จะเอาไปเสียบ
ตู้เย็น
เออใส่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม
จะ
ค่ะค่ะ
ซื้อไปอย่าซื้อไปเก็บนะคะคุณผู้ชมซื้อไปให้ซื้อไปทำ
เอ อ เอาเสร็จหรือยังเสร็จหรือ
ค่ะ
อืมเสร็จแล้วค่ะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะชิม
ชมฝีมือคุณแม่หน่อย
อร่อยมาก
ชิมนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับว่าน่ากินดูสิ
อร่อยมาก
สีสันน่าทานมากนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ได้ได้ไหมคะ
ร้อนไหมคะ
อ่าอ่ะคุณกำพูชิมไปเดี๋ยวจะทำน้ำพริกอ่องให้ดูนะคะ
โอ้ยรสชาติอร่อยมากคุณแม่
คือมันกลมกล่อมพอดีเลย
นี่ผมยังไม่เห็นคุณแม่ใส่ชูรสอะไรเลยนะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเอาจริงๆ
ค่ะ
อ่ะจริงๆอันนี้ไม่
เลยนะฮะ
ค่ะ
ได้ไม่ได้เชียร์ของเขาพอดี
นี่แสดงว่าพริกแกงเขาอร่อยมากจริงๆนะเนี่ย
อ่ะนี่น้ำพริกอ่องนะคะใส่น้ำมันลงไปในเต
ค่ะน้ำพริกอ่องใส่น้ำมันลงไป
พอแล้ว
า
ค่ะ
โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย
ใน ในกระทะนะคะ
อุ้ยผักนี้ก็ไม่เคยกิน
อืม
เอาพริกมา
อืม
ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
ใช้
อืม
กระเด็นโดนเสื้อไปหมดแล้วเนี่ย
อ
อันนี้ใช้น้ำพริกอ่องนะคะ
ืม
นี่น้ำพริกอ่องนะคะ
อ่านี่น้ำพริกอ่อง ทำง่ายๆนะคะน้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ
ครับ
ค่ะ
นิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะจะได้ไม่อ้วน
อืม
จากนั้นก็ใช้
กรรไกรตัดเหมือนเดิม
น้ำพริกอ่องครึ่งถุง
อ่า ครับ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
มันถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะ
ทำเยอะก็ใส่เยอะ
ค่ะแต่อันนี้สำหรับใช้ได้สักกี่ถ้วยคุณแม่ถ้วยเดียวเนาะ
ค่ะ ก็ถ้วยเดียวค่ะ
อ่า กินประมาณสักสี่ห้าคน
เจ้า
น้ำพริกของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
เออ ไม่มีสารกันบูดด้วย
เอาแล้วต้องแช่ตู้เย็นไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะ ต้องแช่ตู้เย็นค่ะถึงจะได้นาน
แช่ตู้เย็นเพราะว่าเก็บด้วยระบบสุญญากาศ
อ๋อ
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะถนอมอาหารได้ดีอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ระบบสุญญากาศมาเนี่ยจะถนอมอาหารได้ดีนะ
อืม เก่งเนี่ย
ก็คุยไปคุยมาในรายการแล้วก็เก็บใส่สมองเล็กๆน้อยๆไง
อ๋อเอาไว้แถวนี่
อ่าครับ นี่ฮะ
ก็ผัดไปให้หอมนะคะ
ค่ะผัดให้หอม
พอร้อนแล้วทำยังไงต่อฮะคุณแม่ครับ
เอาหมูลงผัด
ใส่หมู
ก็เอาหมูลงหมูนี่เป็นหมูสับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับสับหมูเรียบร้อยต้องต้องต้องปรุงรสก่อนไหมหมูเนี่ย
ไม่ได้ปรุงค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องปรุงนะ
แค่หมูสับธรรมดาเลย
ค่ะหมูสดเลยใช่ค่ะ
เออนี่นะฮะ
ต้องเป็นหมูผสมมันไหมคะหรือไม่จำเป็นเป็นเนื้อเนื้อ
ต้องติดมันนิดนึง
ก็
ติดมันนิดนึง
จะอร่อยค่ะ
ติดมันนิดนึงจะอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่
จะอร่อย ค่ะ เราก็ตะแคงไม่ได้เนาะเพราะว่ากระทะมันต้องติดกับ
อ่า
ไม่ได้
ใช่อ๋อตะแคงไม่ได้เลยเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็คงเห็น
ไฟ อ้าว
เอาเปิดแล้วมันเปิด
แล้วนะฮะ
ได้
อ่าเปิด
อ่า
ได้ค่ะ
แล้วเปิดแล้วอ่าเท
เปิดแล้ว
เปิดมันไม่มันไม่
หมูลงไปเลย
เทเลยเหรอ
สมมุติว่า
สมมุติอีกแล้ว โอ้ยเอาสมมุติก็สมมุติเดี๋ยวคุณรัชนีชิมนะอันเนี้ย อ่า
<laughs> เอาละค่ะสมมติว่าสุกแล้ว
สมมติว่าหมูสุกแล้วอีกคุณแม่แล้วใส่อะไรต่อฮะ
ใส่มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศแล้วอะไรต่อ
แค่นั้นนะคะ
มะเขือเทศแค่นั้นเองก็เป็นน้ำพริกอ่องใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำพริกอ่องเลยค่ะ
แค่นี้เองน้ำพริกอ่องง่ายมาก
จริงเหรอ
ค่ะ
เอาเดี๋ยว
เออ
เอาอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราให้คุณแม่ทำไปเอาไม่ต้องสมมุติแม่เอาให้สุกจริงๆนะฮะ
เอาสุกจริงๆเนาะ
เพราะว่าหมูต้องกินสุกนะคะ
เออ
ไอ้ทำไมเนี่ย
สุดยอดนะครับ
สิฮะ
อ่า
อ่าถ้าใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะน้ำ
ไปเลยไปเลยแม่คนไปเลย
ค่ะ
พริกน้ำพริกเมืองเหนือจากแม่อำพรไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะฮะหรือว่าเอาไปทำอาหารก็สุดแท้แต่
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อได้นะครับตลาดไทยก็มีนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งนะครับคุณแม่อร่อยแน่นะ
ค่ะอร่อยแน่
อร่อยแน่อื
เดี๋ยวจะ ผัดให้อร่อย
อ่าแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
ม
ค่ะ
ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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  ห้าสี่สามเดี๋ยวเดี๋ยวนับใหม่ เก้าสิบเก้าเก้าสิบแปด
เฮ้ย เก้าสิบเก้านี่เมื่อไหร่จะถึงศูนย์นาทีแล้ว
ก็พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวสามสองหนึ่งคิว
สวัสดีค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ห้างตะวันนางามวงวานนะคะที่นี่ค่ะเป็นตลาดนัดมือสองเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มค่ะคือที่นี่ ที่นี่นะคะ เปิดสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพเสริมคนที่อยู่ที่บ้านนี่ค่ะ
อ่า
ช่างกล้องคะกรุณาแพนไปทางนู้นได้ไหมคะ ช่างกล้องคะดิฉันจะพามาดูกล้องมือสองนะคะ
เฮ้ย กล้องมัน
กล้องมือสองตรงนี้มีทั้งกล้องนี่
เอ้ยหน้าคุณมันไม่มีจมูกแล้วอะ
น่าคุณถ่ายอะไรอยู่ตอนนี้
มันหาจมูกไม่เจอแล้วคุณมีสี่ตาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยกล้องนี้มันใช้งานได้ปะเนี่ย เดี๋ยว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 
อ่าเดี๋ยวนะ กล้อง
ฮะ
เอา
อ้าวโอ้โหมาเปลี่ยนเอากล้องมืออาชีพผมไม่ได้ไงเนี่ย
แล้วอันนี้แล้วคน
โอ้โหมันใช้ไม่ได้ถ่ายไปถ่ายมามีสีตาเลยอะ โอ้
แล้วแล้วยังไงอะกล้องนี้กับกล้องนี้
เอาไหมเอาไหมไหม
เอา
โอ้ยนี่กล้องมืออาชีพเขานี่
มันอยู่ที่กล้องหรืออยู่ที่ใคร
เพิ่งซื้อจากร้านนี้สดๆเลย
เออ
เอออ่าอ่าอ่า
ชาร์จเข้า
อ่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอานะ
ถ้าจากร้านนี้เนี่ยน่าจะคุยกับเจ้าของร้านก่อนดีกว่า
ฮะ
กล้องนี้มันกล้องเขาต้องคุยก่อนว่าเขาใช้ได้หรือ
เหรอ
แต่วันนั้นเห็นเจเจ
เปล่ามันเป็นกล้องมือสอง
เหรอ
เออ
พี่พี่
คุณพี่คะ
กล้องกล้องนี้ใช้งานได้จริงไหมฮะ
ใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริงเลยเอาไปถ่ายเอ่อถ่ายงานประเภทไหนฮะพี่
ถ่ายงานวิดีโอฮะที่เป็นสตูดิโอตัดต่อฮะ
เป็นวิดีโอตัด
เป็น
อ๋อ
ต่อออกออกออกอากาศทีวีได้ไหมคะ
หนังอะเหมือนเหมือนรายการ
อุ้ยถ่ายถ่ายหนังถ่ายอะไร
ไม่ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่านี่มันกล้องเปลี่ยนเลนได้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้อยู่สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทเป็นกล้องมือสองใช่ไหม
กล้องมือสอง
เหรอโอ้
ของใหม่มันแสนกว่าฮะ
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับของแคนนอน
อันนี้โอ้โหพอมือสองนี่สามหมื่น
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
โอ้พี่ขายของพวกนี้เราต้องซ่อมเป็นหรือว่ารู้ชนิดหรือว่ารู้รุ่นของมันไหมคะ
ต้องรู้ครับ
เพราะว่ามันต้องมีฟังก์ชันการใช้งานให้
ใช่ครับ
เอ
ลูกค้าดูใช่ไหม
อครับ
เออ
อ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยรายงานต่ออีกนิดนึงอ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ เออเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอ่อรายงานต่อเอาเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้ว
ค่ะ
record เลย record
ตอนนี้นะคะรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะอยู่บน
เอ่อ เดี๋ยวนับก่อนนับก่อน เก้าสิบแปด
ไม่เอาดีกว่า
เก้าสิบเจ็ด
พอเหอะปล่อยเขาเล่นไปเถอะ
กำลังหนุกเลยฮะ โอ้ อะไรตรงนี้ทำไมคนมุงกันเยอะเหลือเกิน
อ่า ขอโทษนะคะอันนี้แจกฟรีเหรอคะ
แจกฟรีคนจะเยอะยิ่งกว่านี้ค่ะ
ถ้าแจกฟรีเยอะกว่านี้อีก
แจกฟรีคนเยอะกว่านี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายนะ
อันนี้ซื้อค่ะมาซื้อค่ะ
ขายยังไงอะคะ
อ๋อ
ผืนละร้อยค่ะ
ผืนละร้อยเลยเหรออันนี้เขาเรียกผ้าอะไรฮะผ้าคลุมไหล่
ผืนละร้อยพี่ของใหม่
ถ้าผมหลายผ้ามือสองอะค่ะ
ถือว่าถูกไหม
ก็เป็นสินค้าต่างประเทศอะค่ะ
อ๋อเป็นของต่างประเทศเหรอฮะ
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่
ผ้าเช็ดหน้ามือสองเขาเอาไปทำอะไรกันนะคะ
ก็เช็ดหน้าสิคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้า
เขาไม่เขาไม่อะไรกันเลยใช่ไหมคะ
เหรอ
ไม่ค่ะมันก็มีแบบ
ไม่รู้สึก
ใหม่ๆมา
แล้วแล้วแล้วเอ่อเอาไปนี่ต้องซักต้องอะไรก่อนไหมครับ
ต้องซักก่อนสิคะ
เหรอ
อืมขายยังไงคะพี่อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าจะได้ผืนละสิบบาทค่ะ
สิบบาท
ผืนผืนละสิบบาทของพวกนี้เราสั่งมาจากไหนครับคุณพี่
จากโกดังญี่ปุ่นนะคะ
โกดังญี่ปุ่นเลยโหสนุกสนานมากเนาะ
อ่า
ซื้อผ้าอะไรคะ ผ้าอะไรคะฮะ
พี่คะ ตรงนี้พี่ถามรอบนึงแล้วเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
พอดีพอดีมันเดินผ่านไปแล้วเดินผ่านมาอีกทีไง
แล้วแล้วจะหยุดทำไมมีอะไรสะดุดเหรอ
เออ ก็ก็เห็นน้องเขามาซื้อผ้าผ้าพันคอ
แล้วแล้วยังไงรู้จักกันเหรอ
เอาเอาผืนไหนคะได้หรือยัง
ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาเจ๊ลดหน่อยนะ
ป๋า
อืม
ป๋าใจป้ำ
ป๋าใจปั้ม จะเอาผ้าพันคอหรือผ้าพันใจคะ
ไม่เอาสองอย่าง
ไม่เอาทั้งสองอย่าง
เธอรวมทั้งพี่ด้วยอะค่ะ
เออ
อุ้ยเสียว
ถ้ามันเป็นริมเส้นแล้วก็
อันนี้ทำอะไรฮะกำลังทำอะไรครับเนี่ย
เป็นที่ตัดกระเบื้องครับผม
ตัดกระเบื้องเหรอ
เอ้ย
ครับผม
เฮ้ยมันตัดง่ายได้ขนาดนั้นเหรอ
ครับผม
ไหนอันไหนฮะไอตัวตัดกระเบื้องตัวไหนครับ
นี่ครับ
ไหนอุปกรณ์
ตัวนี้ครับผม มันเป็นหัวเพชร
แกเพชร
เวลาใช้เราก็กรีดใช่ครับ
แกเพชร โอ้ยนี่เพชรมันแก่งมันแข็งขนาดนี้นะ
ครับ
เอากรีดแค่นี้มันจะออกเหรอ
ออกครับผม
อันไหนลองดูลองดู
เพราะว่ากระเบื้องที่เขาเคลือบเนี่ย
อ่า
ด้านหลังมันเป็นดินเผา
อ่า
อ่า
ด้านหน้ามันเป็นเคลือบใช่ไหม
อ่า
คุณพี่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดหลังดินเผาคุณพี่ตัดหน้าเคลือบมันนี่ทำลายหน้า
อ่า แค่นั้นเอง
อ๋อ
เคลือบมันซะ ใช่ครับผม
เอาแล้วทำไงถึงจะดึงออกอ่ะ
ถ้าเราต้องการเอาออกเนี่ยถ้ามันเป็นแผ่นใหญ่ คุณพี่ก็เอาไม้หรือตะปูก็ได้สอดรองใต้เส้นแล้วพี่
ปั๊บเอ้ย
เฮ้ย
ครับผม
โอ้แล้วเส้นตรงเป๊ะเลย
ใช่ครับ
โอ
แต่ถ้ามันเป็นริมเส้น
้
เวลาใช้คุณพี่ก็กรีด
เออ
ถ้าพื้นที่มันแคบ คุณพี่ไม่สามารถที่จะกดได้เนี่ย
เออ
เออ
คุณพี่ก็ใช้ครีมเลยครับ เข้ามาทุ่นแรงเรา
เออ
ครับผม ใช้ครีมจับแล้วคุณพี่ก็เบียวเลย
เปิบอ๋อขายอันละเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าเก้าครับผม แล้วมันยังตัดกระจกได้ด้วยนะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ตัดได้สี่พันเมตรครับผม ตัดจากพันทิพย์จนถึงนู่นแหละ ครับผมมอเกษตรนู่นแหละ
โอ้ โอ้ย
ครับผมมันตัด
มันตัดยาวเถีย
มันตัดยาวครับผม แล้วมันเป็นแผ่นใหญ่คุณพี่ก็เอาไม้หรือตะปูก็ได้สอดรอง
โอ้ย
โอ้คมมากอะ
ใต้เส้นแล้วคุณพี่ก็กดเอาเลย
เออระวังแตก
ครับผมก็ยิงตามเส้นที่เรากรีดเอง
เออโอ้ยสุดยอดเลยอะ
ไม่มีเศษอะไรเลยเหรอ
ไม่มีครับผม
โอ้โหเอาเอาสักอันหนึ่งจะเอาไปใช้งาน
เอาเหรอ เอาโหลนึงเหรอครับ
อันเดียว
ฮะ
อ๋อ
แล้วแล้วรู้จักพี่กัมพูด้วยเหรอคะ
รู้ครับผม
รู้ได้ยังไงคะ
รู้ได้ไงฮะ
เพราะว่าตอนเช้าผมต้องไปขายของตลาดเช้าก็ฟังขึ้นเก้าสิบห้า
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมเก้าสิบห้า
เป็นแฟนรายการวิทยุตอนเช้า
ใช่ครับผมตอนเช้า
แล้วฟังทั้งครอบครัวไหมคะ
ฟังกับคุณพ่อแล้วก็พวกน้องๆที่ขายของด้วยกันนี่แหละครับผม
เหรอฮะ
แล้วคุณพ่อ
ชอบฟังขึ้นเก้าสิบห้าเพราะว่าคุณพ่อชอบเสียง
เออ
ไอ้พี่สองคน
คุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ
เออ
สักแก้วครับผม
ทำอะไรอยู่คะ
รีดนมงัว
ฮะ
รีดนมงัว
คุณพ่อรีดนมทุกเช้าเลยเหรอ
ครับทุกเช้า
ขาดแรงงานไหมผมจะช่วยรีด
แหม นมวัว
อ่าฮะ
นมงัว
เขาอยากได้ตุ๊กตาเหมือนอย่างนั้นน่ะแม่
อะไร
แม่
โอ้ย
เขาอยากได้ตุ๊กตา
นี่ไม่มันทารกหรือเท่าทารกเนี่ยอยากได้ก็เลือกเอาเอาตัวไหน
อ้าว ตัวเองเฮ้ยทำไมแม่ตัวเองซื้อให้อ่ะ
เอา
ตุ๊กตา
<laughs> พี่เด็กอะ
ไม่ไม่ไม่คบเป็นเพื่อนกันเหรอเราเป็นเพื่อนกันมาคบเราเป็นเพื่อนเปล่าเราเป็นเพื่อน เฮ้ยทำไมเด็กไม่คบเนี่ยแล้วเรามัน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 เราเล่นกัน เฮ้ย
ยิ้มนะ
แอบยิ้มนะ
แหมยิ้มเอาตัวนี้ไหมอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าอันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเอาตัวนี้ไหม
เขาจะเอาตุ๊กตายางอะแม่ตุ๊กตายาง
เอาอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะแปดสิบค่ะ
แปดสิบเอาตัวนี้ไหม
หมาเอาตุ๊กตายางดีกว่าแม่นอนด้วยนอนเป็นเพื่อนกลัวผีกลัวผี
อันนี้พอได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยเอาไหม
ไม่เอาเขาจะเอาตุ๊กตายางแม่
จะเอาอะไรแน่เนี่ยเลือกให้ก็ไม่มีใครอะไรเอา
งั้น งั้นเขาเอาตัวนี้ก็ได้ที่เขาเลือกแล้วเนี่ยแม่แม่ครับ
ว้าย ไอ้กลัวว้าว
ไป เฮ้ยเฮ้ย
ตีเลยลูกตีเลยตีตรงเนี้ยตีเลยนี่ นี่เอา
อ๋อเป็นเพื่อนกันนะลูกนะ
กับอายเหมือนใจได้ปริญญา ที่อยู่ ชีวิต
อ้าวโถ่เอ้ย
อะไร
ผมก็นึกว่าคนมาร้องเพลง
ไม่ได้ขอทานแม่
แม่
ไม่รู้เรื่องไงว่าเดี๋ยวนี้ขอทานเขาจับนะ
โอ้ย เหรอ
เออ
นึกว่ามาร้องเพลงหากิน
คือเห็นเพลงเขาเพราะก็เลยมา
เออ
นี่ค่อยๆหน่อย
เพราะ
เดี๋ยว
ของเก่า
อุ้ย เจ๊เขาบอกค่อยๆหน่อย
เก่า ก็ฉันรู้จักทั้งสองคนฉันดูทีวีคุณเรื่อย
โอ
อ๋อส้วัสดีค่
ขอบคุณครับเจ๊
เออฉันดู
ะ
ครับ
เรื่อยทั้งสองคนเนี่ย
เหรอ
นะ
เหรอฮะ
โอ้โห
เออสองคนนี้ดูแล้วหน้าหมั่นไส้ไหมฮะเจ๊
คนนู้นฉันชอบมาก
เอาเหรอ
เดี๋ยวคนนี้ล่ะคะ
แล้วคนนี้ฮะ
แต่คนนี้ทำไมผอมอย่างเลยวันเนี้ย
อ้าวอ๋อมัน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 ไม่ได้กินข้าวเจ๊จะเลี้ยงข้าวซะหน่อยไหมฮะ
คุณน่ะคุณจะเลี้ยงฉัน
อ้าว อืม อันนี้เท่าไหร่ฮะเจ๊
นี่ซื้อนะ
มาจากเยอรมัน
เยอรมันนี่อ่านข้างหลังฉันฉันให้คุณสามร้อยแค่นั้นคนอื่นห้าร้อย
เหรอ
เออ
เออถูกนะเนี่ย
โอ้โหเราไปใส่อะไรเจ๊เนี่ย
จะคุณจะใส่อะไรก็วิมานของคุณ
มันก็เรื่องของคุณ
เรื่องของคุณขอให้ซื้ออย่างเดียว
ว่างั้น โธ่
มาแล้วต้องอุดหนุนหน่อย
เออไม่ซื้อมีปัญหานะเว้ย
อ่า
ฮะ
ไม่ซื้อมีปัญหา
เออ
เพราะว่าฉันชอบทั้งสองคนเลย
ครับ เออเมื่อกี้นะนึกว่าเจ๊จะตบเอาซะแล้ว
ที่ใดได้จะขายของ
โอ้โห ทำเอาขนลุกเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
เอาเอา
เออ อุ้ยคุณรัชนี
อะไรอีกล่ะ
นี่นี่เหมาะกับคุณเลย
อะไรเหมาะ
เนี่ยเนี่ยเสื้อร้านเนี่ยสามสิบบาทเองอ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ป่ะฮะ
ของสามสิบนี่ถูกกว่าข้าวแกงอีกนะไหนขอดูหน่อย
เออ
อ๋
สวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
เสื้อเหรอ
สวยทั้งสามคนเลยอ่ะสามใบเถา
เสื้อดูเสื้อ
แล้วแล้วเป็นเสื้อที่เราไปรับมาหรือว่าเป็นเสื้อที่เราใส่มาเองคะ
เสื้อเสื้อที่เราใส่เอง
เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนอ่ะใส่ตัวไหนอ่ะ
ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยเหรอ
เหรอซักยังอ่ะ
เออ
ซักแล้วว้า
เหรอ มีตัวไหนที่ยังไม่ได้ซักไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ฮะ เหรอ
อันนี้หนักไปทางโรคจิตแล้ว
อืม
ปกติก็สอยตามหอพัก
จะบ้าเหรอแม
อันนี้ซื้อถูก่ต้องตามกฎหมายดีนะ
เออ แล้วนี่กางเกงนี่ก็ใส่เองเหรอคะ ว่าจริงเหรอ
เดี๋ยว
เป็นสาวสาว
เหรอ
สมัยเป็นอะไรนะ
เป็นสาวทำไมเป็นสาวสาว
สมัยเป็นสาว
นี่ก็สาวๆอยู
ๆคืบห่นึ่งพอดีเลย
อ่า
อันนี้มาขายบ่อยไหมคะ
วันนี้วันแรก
เป็นไงขายดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
พอได้ค่าที่ประมาณเท่าไหร่คะตรงนี้
อ๋อเหรอฮะ
สองร้อยยี่สิบบาท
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 ได้ค่าที่คืนหรือยัง
<laughs> ได้แล้วค่ะ
อ่าได้แล้วแต่ว่า
นี
หาค่ารถ่อยู่ค่ะ
สินค้า เหรอหาค่ารถอยู่
อ๋อตอนนี้ต่อ step ต่อไปหาค่ารถนะฮะอ่า
เอาเป็นไม่ไรค่ะเดี๋ยววันนี้ป๋าแจกมาหลายบูธแล้ว
ตลาดนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ ห้างเปิดสิบโมงขายไปถึงกี่โมงคะ
ห้างเปิดสิบโมง
ขายไปถึงสามทุ่ม
อ่าอันนี้นะฮะเขาอยู่ที่ชั้นอะไรนะ
แปด
อยู่ที่ชั้นแปดของอาคาร
พันทิพย์พลาซ่างามวงวาน
พันทิพย์พลาซ่าถ้าเผื่อว่าใครอยากจะมาช้อปปิ้งแบบสไตล์นั่งขายนั่งซื้ออะไรกันแบบนี้ก็มาได้เลยมีทุกวันใช่ไหมคะ
อ่า
มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นอ่า
ใช่ เขาจะเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานอยู่ ว่างๆเสาร์อาทิตย์เขาเอาของมาขายได้
อ้าวคุณแม่สุกหรือยัง
สุกแล้วเจ้า
ถามบ่อยจัง
เอาก็จะกินทันทีนะโหจะจบรายการอยู่แล้วยังไม่ได้กินเลย
สุกแล้วเจ้า
ตักเลยเจ้า
เอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะอือ
อืม ไม่รู้ว่าทำน้ำพริกอ่องง่ายขนาดนี้เนาะ
เออ
ถ้ามี
เออ
เรานึกว่ายากนะ
น้ำพริก
ใช่
เออ
ถ้ามีน้ำพริกนี่ก็ง่าย
นี่ ง่ายเลย
ทุกอย่างง่ายหมดเลย
ดีเจ้า เจ้า
โรยโรยผักนิดนึง
อ๋ออันนี้นี่นี่รอยอะไรเนี่ยต้นหอม
ไอ้
ต้นหอมผักชีเจ้า
ต้นหอมผักชีค่ะ
ผักชี
ไอ้กัมพูเจ้า
เจ้า
เลือกของจิ้มได้เลยเจ้า
เรียกของจิ้ม
จะจะเอาแคบ
จะจิ้ม
แคบหมูผักมะเขือ
อ๋อ
โอ้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมะเขือไอ้กัมพูไปสอยเองได้ไหมเจ้า
โอ้ซอยไม่ไหวแล้วจะขึ้นยาก
มันสูงไปใช่ไหมเจ้า
อืม อันนี้แคบหมูหรือแคบหมูเจ้า
แคบหมูเจ้า
อ๋อแคบหมูนะเจ้า
แคบหมู
อ่า
อ๋อครับ
อ้ำมัมมัม
โอ้มันมันของคู่กันนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะมันต้องอย่างนี้เลยปั๊บ
ใช่ อ่า นี่ อืมอุ้ยเสียงกรอบมากเลย
อือหือ
อืม
ฝีมือแม่อร่อยมาก
เอออร่อยแฮะ
สุดยอด
แม่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเมื่อกี้
เจ้า เจ้าบ่ได้ปรุงอย่างเจ้า
โอ
คือ้น้ำพริกเนี่ยมันปรุงรสมาแล้วถูกไหมคะ
เจ้า มันมีเฮาบ่ได้ใส่ผงชูรสนะเจ้า
อือหือ
แล้วแล้วมันมีความเค็มความหวานอะไรอยู่ในตัวหมดเลยเหรอคะ
เฮาบ่ได้ใส่ เจ้า
เออเก่งนะปกติน้ำพริกแกงนี่มันต้องมาเติมน้ำปลาน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
เจ้า
อือหือ
สุดยอดสุดยอดเข้าใจคิดมากขายดีไหมคะคุณแม่
ขายดีเจ้าเจ้า
ขายดีเนาะอ่าถ้างั้นใครอยากจะรับไปขายเชิญนะคะเอาละ
อืม
ช่วงหน้า
ทำไมฮะ
มาดูความสวยๆงามๆบ้างไม่
จะไปอีกแล้วเหรอ
ปากไม่ว่างอะสิ
อืมกำลังอร่อยเลย
อ่าขอบคุณคุณแม่กับพี่บีด้วยนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับคุณแม่ครับข
ขอบคุณค่ะ
ะ
อบคุณครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 